สวัสดีค่ะ อาจารย์กาญจนาเฟื่องศรีประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาค้ากรรมศาสตร์ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำเมนูนะคะ เมนูในวันนี้ก็คือต้มยำปลาม้านะคะ ซึ่งที่มาของ ปลาม้านะคะ ที่เรานำปลาม้ามาทำต้มยำนะคะ ก็เป็นด้วยตัวโครง ตัวโครงการของสมเด็จพระเทพนะคะ คือโครงการพระราชดำรินะสมเด็จพระเทพนะคะ เป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ ซึ่งใน ในโจทย์ของเรานะคะ ก็คือเราจะอนุรักษ์แล้วก็นำปลาม้านะคะมาอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่นะคะว่าปลาม้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย นะสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง และดั้งเดิมของปลาม้าเนี่ย นำไปทำเมนูอะไรในสมัยก่อนนะคะของชาวสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งในสุพรรณบุรีเนี่ยที่โดดเด่นเลยนะคะในในเขตของอทั่วไปนะเพราะว่าสุพรรณบุรีมีแม่น้ำท่าจีนนะคะเป็นแม่น้ำท่าจีนที่มีแม่น้ำ ขนาดใหญ่ นะคะ ในสมัยก่อนปลาม้าจะเยอะมากนะคะเพราะว่าปลาม้าชอบนะคะชอบอาศัยอยู่ใน น้ำลึกนะคะแล้วก็น้ำนิ่งนะคะฉะนั้นปลาม้าเนี่ยจะมีชุกเลยนะมีเยอะมากมายนะคะยิ่งในเขตของอำเภอบางปะม้านะคะซึ่งมีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านอยู่แล้วนะคะฉะนั้นปลาม้าเนี่ยนะ ก็จะมีอยู่มากเลยนะคะในเขตของอำเภอบางปะม้าถึงได้มีชื่อนะถึงได้มีชื่อ เป็นประจำถิ่นเลยนะคะก็คืออำเภอบางปะม้านะคะอันนี้ก็คือที่มาของปลาม้าซึ่งในสมัยสมัยก่อนปลาม้าเยอะแต่สมัยปัจจุบันนี้นะคะก็ปลาม้าเนี่ยก็จะมี เขาเรียกก็จะลดน้อยลงนะด้วยหลายๆองค์ประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าแม่น้ำนะคะตื้นเขินนะคะน้ำน้อยลงนะคะก็คือแม่น้ำก็จะตื้นเขินนะแล้วก็ คนนะคะประชาชนนิยมนำมารับประทานมากขึ้นฉะนั้นปลาม้าก็จะ มีการสูญหายนะทางจังหวัดก็มีการอนุรักษ์นะคะในเขตอนุรักษ์ก็คือมีการ เพาะเลี้ยงนะคะเช่นที่เขื่อนกระเสียวนะคะอำเภอด่านช้างนะคะอันนี้เขาก็จะอนุรักษ์เป็นพันธุ์ปลาม้านะขึ้นนะคะซึ่งในในการนำปลาม้ามารับประทานเนี่ยถามว่าปลาม้าอร่อย นะคะมีรสชาติแบบไหนทำไมถึงต้องเป็นปลาม้านะคะ ก็ในเนื้อสัมผัสของปลาม้านั้นนะคะ มีความนุ่มนะคะแล้วก็มีความ สดนะเมื่อเมื่อเมื่อปลาสดเนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมในเรื่องของ ความหวานของปลานะที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ ผิวสัมผัสที่นุ่มนะคะของปลาม้านะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปลาม้านะคะ ในเมนูดั้งเดิมของปลาม้าอย่างที่บอกไปนะคะก็คือเราจะนำปลาม้ามาทำต้มยำปลาม้ากันค่ะ ในการทำต้มยำนะคะอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวบางปลาม้าเลยนะคะซึ่งทางอาจารย์นะก็ได้ไปสอบถามนะคะว่าดั้งเดิมของ อำเภอบางปลาม้านะคะมี มีการทำต้มยำเนี่ยแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะใส่วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะในในการทำต้มยำปลาม้านะคะก็เราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะก็คือในการตำต้มยำนะคะก็คือจะมีน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าที่เป็นน้ำสะอาดนะคะแล้วก็มีหอม นะคะมีหอมนะคะหอมหอมแดงนะคะแล้วก็ตะไคร้นะใบมะกรูดนะคะเกลือแล้วก็ข่านะคะที่จะผสมไปก่อนเลยนะคะหลังจากนั้นก็คือจะเป็นการปรุงรสนะคะด้วยด้วยส่วนผสมนะคะก็คือจะมี น้ำมะขามนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะ ตัวของ มะนาวนะคะแล้วก็ น้ำปลานะคะปรุงนะคะแล้วก็จะมีส่วนของตัวหอมนะคะหอมเนี่ยที่เพิ่มมาคือเราจะเอาหอมกับพริกนะพริกพริกแห้งนะคะไปคั่วนะคะให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะแล้วก็ในส่วนของ แต่งหน้าหรือว่าในส่วนของการ ทำให้ดูน่ารับประทานเราก็จะใส่ มีกลิ่นหอมด้วยเราก็จะใส่ ตัวสะระแหน่นะคะลงไปแล้วก็พริกนะพริกขี้หนูสดนะคะเพื่อเป็นการทำปรุงรสให้เข้มข้นนะคะในเรื่องของ ความเค็มนะคะแล้วก็ เปรี้ยวนะคะเค็มเปรี้ยวนะคะในรสชาติของต้มยำนะคะแล้ววัตถุดิบหลักเลยก็คือปลาม้านะคะที่เราหั่นเป็นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำหอมนะคะหอมแดงนะคะ มาคั่วหรือว่า ในสมัยก่อนเขาก็จะใช้ลักษณะเหมือนเผาไฟนะคะให้หอมนะคะให้หอมแดงแล้วก็พริกพริกแดงนะคะพริก จะเป็นพริกแห้งนะคะพริกแห้งแดงเนี่ย มีความหอมนะคะ เราก็คั่วนะคะให้เขามี ในระหว่างเรารอนะคะ ในระหว่างที่เรารอคั่วตัวหอมเนี่ยนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ ต้มน้ำอ่าเพื่อเตรียมนะคะ ในเรื่องของการ ต้มนะคะ เครื่องต้มยำนะคะ เราใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำนี่ก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่เครื่องปรุง เวลาเราคั่วนะคะ หรือเผาในสมัยก่อนนะคะเขาเขาก็ยัง ในเรื่องของเปลือกของหอมนะหอมแดงเนี่ยเขายังไม่แกะนะคะ จะยังไม่แกะเปลือกออกนะคะ เมื่อเผาเสร็จแล้วนะคะ คือผิวของเปลือกเปลือกหอมเนี่ยมันก็จะไหม้นะคะ เราถึงนะคะพอเราถึงจะมาแกะนะคะ เมื่อแกะ แกะให้อ่า แกะเปลือกที่ที่มี ลักษณะผิวสัมผัสของของหอมที่ไหม้เนี่ยออกนะคะ นะ สังเกตได้ว่าตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ค่ะใส่ตะไคร้นะคะ ใส่หอมแดงนะคะ ข่านะคะ แล้วก็เกลือลงไปเลยนะคะ ข่านะคะ แล้วก็เกลือพอแล้วค่ะ อันนี้ก็คือหอมกับพริกนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็คือจะมีสีที่เปลี่ยน หอมก็จะมีความใสขึ้นนะคะ อ่าเราก็จะตักออกจาก กระทะเลยนะคะ ในน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่เนื้อปลาลงไปเลย นะคะปลาม้านะคะ ใช้ไม้ทัพพีนะคะ ใช้ทัพพี ให้ปลาเนื้อปลาจมไปในน้ำนะคะ แล้วแต่เราไม่ต้องคนเลยนะคะ คือเอาแค่แบบว่าบางทีถ้าปลามันไม่ได้ไม่จมไปในน้ำเราก็ใช้ทัพพีคนนิดนึงนะคะ แต่อย่าไปคนนานนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนเนี่ยเนื้อปลาจะเหม็นคาวนะคะ ปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะปรุงรสเลยนะคะ เราจะไม่ทิ้งไว้นานอีกเนี่ยนะเพราะว่าปลาม้าจะมีเนื้อที่นุ่มนะคะถ้ายิ่งทิ้งไว้นานปลาจะเละนะคะ เราก็จะมาผสมปรุงรสเลยนะคะ ในการปรุงรสก็คือจะใส่นะคะน้ำมะขามนะคะ น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำมะขามนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ผักเลยนะคะอ่าก็คือ ใบมะกรูดนะคะ ตัวสะระแหน่นะคะ ผักชีใบยาวนะคะ ใส่ลงไป ตัวหอมกับตัว พริกเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ทัพพีบี้มันสักนิดนึงนะคะ ให้ตัว นะคะ พริกนั้นแตกพอแตกนะคะ อันนี้นะคะน้ำเดือดแล้วนะคะเราเราใส่พริกลงไปนะใส่หอมลงไปนะคะ ค่ะแล้วเราก็ดับไฟนะคะอันนี้ก็คือจะได้ต้มยำแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ คือในการทำต้มยำก็จะเป็นเมนูที่เป็นลักษณะเหมือนสมุนไพรเลยนะคะเพราะว่าเราจะใส่ ส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบนะคะต่างๆเนี่ยที่เป็น เป็นธรรมชาติด้วยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นหอมตะไคร้นะคะหัวหอมนะคะหรือว่าตะไคร้นะคะข่านะคะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนยาสมุนไพรไปด้วยเลยนะคะตรงนี้เราก็จะได้เครื่องต้มยำเราจะได้ต้มยำปลาม้าแล้วนะคะซึ่งเมนูนี้ทำไม่ยากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสนะคะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมไปแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสนะด้วยให้เข้มข้นมากขึ้นบางบางท่านชอบนะคะชอบความเปรี้ยวนะคะเราอาจจะเพิ่มเติมนะคะในในส่วนผสมของน้ำมะนาวนะคะ อันนี้น้ำมะนาวเราก็จะใส่นะคะ ที่หลังเลยนะคะก็คือมะนาวน้ำมะนาวเนี่ยเราจะไม่ใส่ไปก่อนนะคะก็คือเราจะปิดไฟนะคะหรือว่าปิดอ่าปิดแก๊สนะคะปิดแก๊สแล้วเราถึงจะมาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมะนาวลงไปตอนที่เราผสมนะยังติดไฟอยู่เนี่ย ความขมของน้ำมะนาวมันก็จะ ออกนะจะทำให้น้ำต้มยำของเรานะมีรสขมนะคะในตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ อ่านะคะ คนนิดนึงนะคะ ค่ะ อ่านะคะอันนี้เราก็จะได้ เมนูนะคะต้มยำปลาม้านะคะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะเราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตักใส่นะคะใส่ถ้วยนะคะเพื่อที่จะเสิร์ฟนะคะ เวลาเราเลือกปลานะคะเราต้องเลือกปลาที่สดนะคะอย่างปลาม้าเนี่ยบางทีเขาจะใส่นะ เขาจะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่แช่น้ำแข็งไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะเขาจะแช่น้ำแข็งไว้ฉะนั้นเวลาเราดูเราก็จะดูปลาสดดูยังไงก็อาจจะต้องดูที่ตาของปลานะคะปลาตาของปลาก็จะมีสี ใส นะคะ ไม่ขุ่นนะคะผักชีใบยาวนะคะ แล้วก็สะระแหน่ นะคะแล้วก็ ตัวพริกปพริกขี้หนูหั่น นิดหน่อยนะคะ ค่ะเราก็จะได้ต้มยำนะคะปลาม้า นะคะ เมนูต่อมานะคะก็คือเราจะนำเนื้อปลาจากต้มยำนะคะต้มยำปลาม้าเนี่ยนะคะมาทำเมนูเป็นปอเปี๊ยะปลาม้านะคะซึ่งจะกินกับ ซึ่งจะรับประทานกับ ตัว น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็น้ำจิ้มอาจจะเป็นน้ำจิ้มน้ำพริกเผานะคะที่ที่เราจะใส่ลงไปใน ราดหน้าราดซอสนะเป็นลักษณะเหมือนราดซอสในตัวของ ปอเปี๊ยะปลาม้านะคะเรามาเริ่มขั้นตอนการห่อนะคะหรือว่าการหุ้มด้วยนะคะตัวปอเปี๊ยะนะคะ เราจะนำปอเปี๊ยะนะคะมา จุ่มในน้ำสะอาดนะคะเพื่อ ให้ แป้งนะคะอันนี้คือจะเป็นแป้งนะคะแป้งปอเปี๊ยะที่มีลักษณะเหมือนของแห้งนะคะเมื่อเรามาจุ่มในน้ำแล้วนะคะเขาก็จะมีความนุ่มขึ้นนะคะจุ่มแป๊บ จุ่ม สักพักหนึ่งนะคะก็คือไม่นานนะคะคือเหมือนลักษณะเหมือนการผ่านน้ำ นะคะลักษณะแบบนี้นะคะคืออย่าแช่ไว้นานนะคะถ้าแช่แล้ว แป้งปอเปี๊ยะเขาจะ นุ่ม นะคะแล้วก็เละนะคะจะใช้ไม่ได้นะคะเราก็ จุ่มน้ำสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็นำเนื้อปลานะคะเราก็จะหยิบเนื้อปลานะคะเราจะใช้ที่คีบนะคะคีบเนื้อปลาลงมานะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยผัก ผักก็อาจจะเป็นผักชีใบยาวนะคะใบสะระแหน่นะคะ เราก็จะหุ้มนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พับข้าง แล้วก็พัน ประกบ อย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะได้นะคะ ปอเปี๊ยะนะคะ ปลาม้านะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะในจาน จะวางจัดเสิร์ฟในจาน